สมานไมตรี มุ่งสามัคคีเพื่อเรือที่ดีต้องพลีเพื่อไทย
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขณะนี้ ถ้าเป็นมวยก็ยกห้าแล้วนะครับ ทาง ระบอบทักษิณ กำลัง จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นที่ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นเป็ดง่อยร้องกาบกาบอยู่ในคลอง ไหนจะโดน ข้อหาองค์กรอิสระและศาลซึ่งเดินหน้า ขณะเดียวกัน ความดื้อความด้าน มันก็ทำให้บ้านเมืองนี้ไม่มีอนาคต นะครับเศรษฐกิจก็จะ เริ่มจะหลอมละลาย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ระบอบทักษิณกำลังพยายามจะใช้ทุนสุดท้าย ก็คือการปลุกระดมมวลชน เข้ามาข่มขู่คุกคาม องค์กรอิสระและศาล การที่พี่น้องทั้งที่นี่ หรือหน้าจอ Blue Sky T News ก็เป็นสิบล้านนะครับ เราพร้อมอยู่ในที่ตั้งและแสดงออกสนับสนุนให้บ้านเมืองใช้กฎหมาย เข้าจัดการกับความชั่วร้าย ก็เป็นคุณอุปการอย่างยิ่ง วันนี้เราจะมาดู นะครับว่าระบอบทักษิณเนี่ย กำลังพยายามที่จะ ปลุกระดมมวลชนเข้ามาปกป้อง ไข่แดงของเขาก็คือ ยายปูเนี่ย นะฮะคุณดอกไม้เนี่ย ยังไงบ้าง ขึ้นรูปแล้วครับ พี่น้องคง คงเคยดูเรื่อง ละครเรื่องคำพิพากษา รู้จักสมทรงไหมฮะ ในเรื่องคำพิพากษาเนี่ยจะมี หญิงปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อชื่อสมทรงเป็นแฟนไอ้ฟัก นะครับ แล้วก็มีคนสมองใสก็เอา สมทรงยิ่งลักษณ์เนี่ยมาปรากฏ ผมก็เลยลองแต่งคดีดูว่า เมื่อสมทรงต้องคดี ต่อครับ ขอให้พี่น้องมารู้จักประวัติของสมทรงก่อน ต่อครับ ต่อเลยครับ สมทรงเป็นคนสติไม่ดีพี่น้อง ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อพี่น้องดูในรูปเนี่ย นะครับก็มีคนเก็บลูก ไว้เยอะแยะนะฮะแสดงอาการ ไม่ปกติทางจิตเนี่ยชัดเจน นะครับตั้งแต่แหกตาหลอกพระก็ยังมีนะฮะภาพล่าสุดนะฮะ นั้นสมทรงสติไม่ดีต่อครับ สมทรงทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่หาย นี่ดูสมทรงตักบาตร สมทรงพยายามเอาเอาปิ่นโตใส่ในบาตรพระนะครับ พระท่านก็เอ๊ะกูไม่เคยเห็นจะทำไงดีวะ ยัดเข้าไปในบาตรให้ได้ ทำบุญเท่าไหร่สมทรงก็ยังไม่หายสติก็ยังปั้มปั้มเป๋อเป๋อต่อครับ สมทรงถูกพี่เชิด ให้เป็นนายกครับ น่าสงสารนะฮะ แกก็ไม่เคยมาเล่นการเมืองไม่เคยมีบทบาทอะไรก็ถูกพี่ชายชี้ ให้มาเป็นนายกนะครับดังรูปร่างหน้าตาที่เห็นนี้ หน้าตาน่าเกลียดนะฮะต่อครับ เชิดให้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขึ้นมาพูด ชาวบ้านในนั่ง พับเพียบ ใหญ่เหนือแผ่นดินเลย สมทรงไม่เคย ต่อครับ แต่แย่ลูกน้องสมทรงเนี่ยไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ นะฮะ มีพญาปอดกุมกาม แล้วก็มีเหลิม นี่เห็นรูปเหลิมไหมครับ ไอ้นี่ถอดรองเท้าเองไม่เป็นนะฮะต้องให้ลูกน้องถอดรองเท้าใส่รองเท้าให้ดูท่ามัน ไอ้สองตัวนี่บ้าอำนาจ ใช้งานใช้การแล้วเกิดเรื่องทุกทีหาเรื่องมาให้ตลอดเวลา ต่อครับ ลูกน้องอื่นก็มีหลายแบบครับเนี่ย บางตัวก็คาบดอกไม้ บางตัวก็สังกตังกินหัว บางตัวก็แอบดูรูปโป๊ตอนประชุมสภางานการไม่ทำ ต่อฮะ แต่สมทรงก็ก็ดีใจที่ได้ไปเที่ยวสมทรงเที่ยวตั้งสี่สิบกว่าประเทศ สมทรงไปเกาหลีก็แต่งชุดเกาหลี ไปเมืองจีนก็แต่งชุดกี่เพ้าของเมืองจีน ทราบว่ากำลังจะไปแอฟริกาก็เลยจะแต่งตัวแบบแอฟริกาคือไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย นะครับสมทรงชอบเที่ยวมากต่อครับ ต่อฮะ สมทรง ดีใจได้มีโอกาสแตะต้องกับพี่โอบามา นะฮะปิ้งปิ้งปิ้งอยู่เนี่ย หูตาดูหูตาสมทรงนะฮะ ต่อครับ ถามว่าสมทรงเป็นนายกแล้วทำงานอะไร งานหลักของสมทรงก็คือเป็นพริตตี้ ของระบอบทักษิณ คอยขายสินค้าประชานิยมต่างๆ ที่เห็นในรูปนี่ขายแท็บเล็ต พี่น้องคะ ใครมีลูกเราจะแจกแท็บเล็ตให้ค่า พี่น้องกรรมกรสามร้อยบาทขั้นต่ำค่า อ๋อเพิ่งจบเหรอคะจะมีบ้านมีช่องเอารถคันแรกไปค่ะ หน้าที่สมทรงคือเป็น โปรโมชั่น เป็นพริตตี้ขายสินค้าให้ระบอบทักษิณส่วนอำนาจจริงๆอยู่ที่พี่ชายทั้งนั้น ต่อครับ งานสมทรงนอกจากจะทำประชานิยมแล้วเนี่ยเป็นพริตตี้แล้วงานหลักของสมทรงก็คือจะต้องออกกฎหมายล้างผิดให้พี่ชายให้ได้ สมทรงอยู่ชั่วคราวพอ ขัดตาทัพ ประชานิยมอัดเต็มที่ สมทรงขายของให้ได้แล้วทุกคนสุมหัวกันแก้กฎหมายเอาพี่ชายกลับมาให้ได้เร็วที่สุด นี่คือนี้ บ้านเมืองเสียอนาคตเสียเวลาไปสามปี กับความเหลวไหลอันนี้พี่น้อง เจอรัฐบาลนี่ไม่มีคนทำงาน เจอนายกที่เป็นพริตตี้ เจอสภาที่ไม่ทำอะไรคิดแต่จะ เอาเจ้านายกลับมา นี่คือสิ่งที่เราเจอ ต่อครับ ผลงานจริงๆไม่ไม่มีอะไรดีครับไม่มีดี นี่น้ำท่วม น้ำท่วมบอกชาวบ้านว่ายังเอาอยู่ คนที่เขาน้ำท่วมเขาทนไม่ได้เขาก็เลยโพสต์รูปนี้มาใน เฟซบุ๊ก บอกยังเอาอยู่ เนี่ยรูปเป็นอย่างเงี้ยในชาวบ้านเขาทนไม่ไหวนะครับนี่ผมไม่ได้แต่งเองรูปนี้ ต่อครับ งานไม่ได้ผลไม่มีดี ประชานิยมพาชาติล่มจมผู้คนล้มละลาย ข้าวเน่าเต็มโกดัง ขาดทุนเห็นอยู่ชัดๆประมาณสองแสนล้าน ชาวนาเนี่ยในขอบหน้าเนี่ยในฤดูกาลหน้าจะเอาตังค์ที่ไหนมา ลงทุน ขายแล้วจะได้ราคายังไงในเมื่อข้าวเก่ามีตั้งสิบสามล้านตันฉุดราคาดึงมาตลอด ชิบหายครับรับรอง ชิบหายครับมันไม่ใช่แค่ว่ายังไม่จ่ายเงินชาวนานะครับอาชีพชาวนามันไม่รอดแล้ว เศรษฐกิจข้าวล่มจมแล้ว คู่ค้าคู่ขายต่างประเทศเขาทิ้งเราหมดแล้วจะฟื้นคืนมาได้ยังไง อันชาติล่มจมผู้คนล้มละลายต่อครับ ในที่สุดผู้คนลุกฮือขึ้นขับไล่ ต่อครับ ผู้คนกลดา นี่ผมเอาจาก เฟซบุ๊ก เขารวบรวมคำที่สมทรงถูกด่านะครับพี่น้องดูนะครับ อีเหี้ยอีโง่อีจัดง่าวอีสารเลวอีชั่วอีดียำ อีควายโอ้เยอะแยะ ไม่เคยมีนายกถูกคนเกลียดชังขนาดนี้ไม่เคยมีนายกที่คนสิ้นความเชื่อถือขนาดนี้ แต่ก็ยังอยู่ ต่อครับ ตอนนี้โดนคดีเข้าไปในที่สุดสมทรงต้องคดีมากมาย มีคดีจำนำข้าว คดีบริหารจัดการน้ำคดีเลือกตั้งโมฆะ คดีกู้เงินสองล้านล้าน การถอดถอน คดีจำนำข้าวคดีจัดการเลือกตั้งและคดีฆ่า กปปส ที่ผ่านฟ้าศาลรับฟ้องแล้วด้วย น่าสงสารไหมพี่น้อง ดูทักดูพี่ชายสมทรงทำกับสมทรงดิฮะ แกปั้มปั้มเป๋อเงี้ยให้แกโดนคดีเงี้ย ต่อครับ แทนที่จะให้สมทรงลาออก กับให้สมทรงอยู่แล้วกำลังปลุกระดม ผู้คนมาในมวลชนแดงเนี่ยมาคุ้มครองสมทรงสมทรงก็ต้องเล่นบท ร้องไห้ไปน้ำตาคลอไปแทบทุกวันคร่ำครวญอยู่เนี่ยเรามาดูกันสิต่อครับ เขาเริ่มยังไง ข้อแรก เขาเริ่มจุด สาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยล้านนา เขาสร้างภาพว่า พี่น้องชาวเหนือชาวอีสาน คนภาคกลางคนภาคใต้ กำลังรังแกคนภาคเหนือ เราอยู่ไม่ได้เราต้องสู้จงรวมกันเข้า นี่คือเทคนิคครับ แล้วดูโฉมหน้าสปปล้านนาเลยครับต่อฮะ นี่ฮะคณะผู้บริหาร คณะ คณะผู้บริหารสปปล้านนาฮะ อันนี้ อันนี้อยู่ในเฟซบุ๊กเมื่อวันเมื่อเช้าเนี่ยฮะ ผมเห็นหัวลอกกากเลยก็ก๊อปเข้ามา น่ารักน่าชังมากนะฮะต่อ อย่าเห็นเป็นเรื่องเล่นๆนะครับ นี่คือเทคนิค ในการปลุกระดมพี่น้อง เสื้อแดงในภาคเหนือภาคอีสาน ให้รวมกันเป็นมวลชนเพราะความเกลียดชังหมู่ พี่น้องชาวอีสานครับ พี่น้องชาวอีสาน อย่าไปเชื่อมัน ผู้ใดผิดผู้ใดถูก บ่ต้องอ้างอีสานบ่ต้องอ้างเหนือ ยืนขึ้นมา อย่าให้เขาหลอก พวกเฮาที่ มองนี่ ไล่ปูบ่เอาปูบ่เอาทักษิณ เพราะมันเลว บ่แมนเพราะมันเป็นคนเหนือหรือเป็นคนอีสาน นี่ครับ เขาไม่ยอมยืนสู้ ถ้าทักษิณถูกรังแกไงพูดมาสิ พูดมา ไม่ต้องมาอ้างเหนืออ้างอีสาน นี่คือความขี้ขลาดอย่างยิ่ง แล้วบังอาจเอาเทคนิค จัดตั้งมวลชนเนี่ยคนเราพอมันเกลียดอะไรมันจะรวมกัน มาปลุกระดมเพื่อจะแยกแผ่นดิน อันนี้ ถามง่ายๆตามสำนวนที่ผมชินคือเหี้ยไหมครับ เป็นความขี้ขลาดอย่างยิ่ง เดิมทีแบ่งเป็นไพร่ เป็นอำมาตย์ มาคราวนี้แบ่งแนวราบ เป็นภาคกลางภาคใต้กลุ่มหนึ่งแล้วก็เหนือกับอีสานกลุ่มหนึ่ง ต่อครับ ต่อฮะ คำแถลงล่าสุดจากปากสมทรงนี่นะครับ กำลังฟ้องพี่น้องเสื้อแดงว่าพวกเรากำลังถูกรังแก โดยศาลและองค์กรอิสระ เอาคลิปนิดหนึ่งครับดูเป็นหลักฐานหน่อยเดียว
เราอย่าใช้เครื่องหมายเอ่อเราอย่าใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆนั้นมาทำงานเพื่อเราจะเรียกว่าเราตัดสิทธิ์ห้ามหันกันไปคนละข้างกันเลยนะคะเราเพิ่งผ่านพ้นกับสิ่งที่เราพูดว่าเราไม่อยากเห็นความรุนแรงเรื่องของปฏิวัติแต่เราก็ไม่อยากเห็นการที่เราใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆในกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นเครื่องมือ
นี่แหละครับ กลับ
แต่เป็น
กลับกลับไป กลับไปคลิป ดูคำกล่าวนะครับคำกล่าวของสมทรงเนี่ยพูดเมื่อกี้เนี่ยผมสรุปไว้เป็นยังไง กลับไปภาพนิ่งต่อฮะ พี่น้องครับ ต่อครับ ต่อฮะ คำกล่าวของสมทรงเนี่ย กำลังมีคนใช้กฎหมายลิดรอนสิทธิ์เรา เรานะฮะพี่น้องเห็นไหมพูดเราตลอด ศาลมายุติธรรม เราทำโดยเจตนาสุจริต ทำอย่างนี้เราพัฒนาบ้านเมืองไม่ได้ต่อครับ อยู่ด้วยกันยากเพราะใช้กฎหมายรังแกเรา โหดอย่างนี้ไม่เหลือพื้นที่ให้เรายืนเลยไม่มีเมตตา เราอยากเห็นสังคมไทยมีสันติภาพทั้งกายใจ เราตลอดพี่น้อง เขาไม่สนใจหรอกครับว่าที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยพวกเราจะฟังไม่ฟัง พี่น้องหัวเราะโห่ฮายังไงเขาไม่สนใจ เขากำลังสื่อสารไปยังพี่น้องเสื้อแดง พยายามสร้างให้เห็นว่าพวกคุณกำลังถูกรังแก ศาลองค์กรอิสระกำลังไล่ล่าพวกเรา ชินวัตรกำลังมารับความยุติธรรม ชินวัตรจะสร้างบ้านสร้างเมืองไม่ได้ เขากำลังปลุกระดมมวลชนแดงเต็มที่นี่คือสิ่งที่อ่านได้ปรากฏได้จากคำพูดของเขา เขาบังอาจถึงขนาดบอกว่า เขาอยากเห็นสังคมไทยมีสันติภาพทั้งกายและใจ เขาหาว่าพวกเราเนี่ยไม่มีสันติ ในใจและกาย ถามดิ ใครว่าเผาบ้านเผาเมือง หมาที่ไหนยิงพวกเราตายสิบกว่าศพ ใคร ใครกันแน่ไม่มีสันติ ต่อครับ เนี่ย ตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยแขวนสร้อยคอเป็นสัญลักษณ์สันติภาพนะครับ ให้เขามองตัวเองไปเป็นนางสาวสันติภาพ ตามสัญลักษณ์ในรูปนี้สันติภาพนี่สัญลักษณ์สากลเนี่ย นะครับจะเป็นการต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์และมีสัญลักษณ์เป็น เป็นรูปแบบนี้ ผมอ่านใน เฟซบุ๊ก เมื่อเช้ามีคนด่ากันระงม เขาให้รูปนี้แทนบอกไม่ใช่นางสาวสันติภาพหรอกเป็นนางสาวนี้ต่อฮะ เขาบอกไม่ใช่สันติภาพ ไอ้ที่แขวนเนี่ยไม่ควรจะแขวนสัญลักษณ์สันติภาพควรจะแขวนอันนี้มากกว่า ต่อครับ ต่อฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเผชิญต้องอธิบายกับพี่น้องเสื้อแดงแล้วก็สู้กับการบิดเบือนของพวกชินวัตรเนี่ยก็คือว่า ทำไมระบอบประชาธิปไตยต้องมีระบบนิติรัฐ เลือกตั้งมาแล้ว ได้เสียงข้างมากแล้ว ทำไมต้องมีศาล ทำไมต้องมีกฎหมายทำไมต้องมีองค์กรอิสระ ทำไม ศาลคือสิ่งขัดขวางประชาธิปไตยใช่ไหม มันกำลังกลั่นแกล้ง ระบบชินวัตรใช่ไหม นี่คือโจทย์ปัจจุบันในทางวิชาการ ต่อครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ประชาธิปไตยนี่นะครับ กรีกอธิบาย นะครับ นักปราชญ์กรีกได้อธิบายว่าประชาธิปไตยคือสภาพที่เป็นเสรีจากเผด็จการ แล้วมนุษย์เนี่ย เมื่อมีอำนาจไม่ว่าจะโดยเลือกตั้งโดยรถถัง หรือโดยการปฏิวัติแบบเหมาเจ๋อตุง เลือกตั้งแบบฮิตเลอร์หรือแบบทักษิณ เมื่อมีอำนาจแล้วจะ มีแนวโน้มโดยธรรมชาติที่จะคอร์รัปชัน อย่างถึงที่สุดเหมือนกันยิ่งได้อำนาจมากที่สุดยิ่งคอร์รัปชันที่สุด เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยที่เป็นเสรีจากเผด็จการได้จริงๆเนี่ย จะฝากไว้ที่การเลือกตั้งเท่านั้นไม่ได้ จะต้องมีกฎหมาย เพื่อควบคุม ไม่ให้อำนาจมันกำเริบเสริมฐาน อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เรากำลังเจอเผด็จการ จากการเลือกตั้ง ต่อครับ นี่ครับ ลำพังการเลือกตั้งเลือกไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายควบคุมไม่มีองค์กรอิสระไม่มีศาล เราจะได้ทรราชเลือกตั้ง บินออกมาจากหีบเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยจึงขาดนิติรัฐไม่ได้ เพราะธรรมชาติมนุษย์โดยสันดานนั้น มันคอร์รัปชัน มันจึงต้องมีกฎหมายเข้ามาควบคุม ต่อครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้ สมทรงเนี่ย เป็นสมทรงที่น่าสงสาร สมทรงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แผ่เมตตาให้สมทรง สมทรงจงรู้ ไม่มีใครเขากลั่นแกล้งรังแกคุณหรือใช้กฎหมายไล่ล่าคุณ กฎหมายทำงานเพื่อ ปกป้องประชาธิปไตยไม่ให้เผด็จการเข้ามาก้ำเกิน พวกคุณลุแก่อำนาจ กฎหมายก็ต้องจัดการ งบประมาณเขามีไว้เป็นงบประจำปี คุณบังอาจ ไปทำเป็นงบห้าสิบปี ลูกหลานในอนาคต เก็บภาษีได้มาก็ต้องเอามาใช้หนี้ให้คนรุ่นเรา เพราะว่าสมทรงเอาอำนาจปัจจุบันข้ามไปใช้เงินอนาคต ตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินถูกต้องแล้วครับ มนุษย์แต่ละสมัยจะต้องรับผิดชอบตัวเองดูความจำเป็นของตัวเองใช้งบของตัวเอง ต้องจำเป็นจริงๆเท่านั้นจึงจะข้ามไปใช้ในอนาคตโดยเงินกู้ได้ แต่ขอโทษพี่น้องพี่น้องรู้ไหม รถไฟความเร็วสูงแสน <coughs> ล้านล้านกว่าที่ใส่ไว้นี่นะครับ ที่เมืองจีนตอนนี้ จะเจ๊งแล้วครับ สู้ low cost airline เครื่องบินโดยสารต้นทุนต่ำไม่ได้ พี่น้องเชื่อไหมข่าวเมื่อบ่ายนี้ผมเช็คแล้วถูกต้อง ไลออนแอร์ของอินโดนีเซียที่จะมาบินเมืองไทยเนี่ย เป็นสายการบินต้นทุนต่ำ กำลังตั้งราคาที่จะตัดราคา สายการบิน low cost ในบ้านเรา กรุงเทพเชียงใหม่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ที่เขาจะตั้งไว้ เที่ยวหนึ่งนะฮะ สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท แล้วหมาที่ไหนมันจะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง เป็นไปไม่ได้ รถ low cost airline มันไม่ต้องสร้าง ราง มันใช้ท้องฟ้า แทนรางลงทุน low cost ขึ้นไปไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายรุงรังจับหารอัดคนให้เต็มหารเอากำไรต่อหัวต่ำแต่อัดให้เต็มลงได้ถึงสี่ร้อย สี่ร้อยบาทประเทศไม่ต้องลงทุนก็เกิดการเดินทาง ความเร็วสูงได้โดยไม่ต้องมีรถไฟความเร็วสูง เพราะพี่น้องศาลรัฐธรรมนูญตัดสินถูกแล้ว ตัดสินถูกแล้วจะของบประมาณต้องเสนอเป็นเรื่องเป็นราวให้สภาตรวจสอบมีความคุ้มค่าชัดเจนมีความโปร่งใสชัดเจนมีต้นทุนชัดเจน ไม่มีใครรังแกคุณ สมทรง ไม่ใช่การใช้กฎหมายไล่ล่ารังแกคุณ เป็นการใช้กฎหมายว่ากฎหมายตัวนี้ไม่ถูกต้องขัดรัฐธรรมนูญใช้บังคับไม่ได้ ส่วนตัวคุณจะเหี้ยหรือเลวหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้หาว่าคุณไม่สุจริต เขาหาว่าคุณเป็นเผด็จการกำเริบในอำนาจไม่คิดถึงบ้านถึงเมือง ตรงนั้นต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นฮะพี่น้อง บ้านเมืองได้มาถึงจุดที่ตื่นรู้แล้ว สมทรงที่น่าสงสาร จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย ทักษิณ ปล่อยน้องสมทรง ปล่อยน้องสมทรงเขาเถอะ อย่าไปบังคับให้เขาอยู่ในตำแหน่งอีกเลย อาการกำเริบขึ้นทุกวัน จะแย่อยู่แล้วร้องไห้อยู่ทุกวัน หยุดสักที คุณคนเดียว คุณเชิดทั้งลูก ให้ซุกหุ้นเชิดน้องสาวเป็นนายก หลอกเสื้อแดง พยายามสร้างภาพตัวเองเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเขาขาดทักษิณแล้วกูตาย คุณหลอกเขา ออกกฎหมายนิรโทษว่าจะให้เขาแล้วซ่อนตัวคนเองอยู่ข้างในเอาพวกเขาเป็นตัวประกัน พี่น้องสสเพื่อไทย ทักษิณทำอะไรเคยปรึกษาคุณไหม เขาซื้อคุณแล้วเขาว่าคุณมาใส่เสื้อเพื่อไทยแล้วเขาเห็นคุณเป็นหมูเป็นหมา ตัดสินใจอะไรไม่เคยปรึกษา บ้านเมืองจะชิบหายทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นเพราะคนคนนี้ เอาความโลภความหลงความโกรธเข้ามาในบ้านเมืองจนชิบหายหมดแล้ว เพราะฉะนั้น สมทรง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย ขอบคุณครับ
ค่ะอาจารย์
คุณปองคุณปอง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปขึ้นศาลเป็นพยาน
ว่าไงคะ
ปรากฏว่า ธุรการศาลเขาแห่กันมาเป่านกหวีด
จริงอ่ะ
แล้วก็บริจาคตังทันทีภายในสิบห้านาทีเขารวมได้ แปดพัน บาท
โอ้โห
ก็ขอบริจาคให้ท่านกำนัน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเก็บรวบรวมค่ะช่วงนี้เราเดินทางมายาวไกลนะฮะตอนนี้ก็บัตรประชาชนก็เหนื่อยมาก
โอเคครับ ครับ เขาเขาบอกผมว่าผู้ศึกษาบนบัลลังก์นี้ก็เป่านกหวีดเหมือนกันขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะมิน่าสองคนพี่น้องเลยไม่อยากขึ้นศาลเลย